สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบสาระดีๆจาก MFU Wellness Center กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องของโรคที่มากับฤดูฝนค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญาดาสาค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์นะคะ ซึ่งจะมาพูดถึงเรื่องไข้หวัดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเมศิริกัลยาณไพบูลย์นะคะ ปัจจุบันเป็นอายุรแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ค่ะอาจารย์ขาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะ สาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ แล้วก็ติดต่อกันได้ยังไงแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
สำหรับสาเหตุของไข้หวัดใหญ่นะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าเป็น Influenza ไวรัสค่ะ โรคติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถพบได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าจะพบมากในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวค่ะ โดยสาเหตุของการติดเชื้อเนี่ยก็จะเกิดจากการสัมผัสสารคัดหลั่งหรือว่าละอองฝอย เกิดจากการหายใจเอาฝอยละออง เช่นน้ำลายน้ำมูกเสมหะ หรือว่าสารคัดหลั่งจากผู้ติดเชื้อเข้าไปค่ะ โดยอาการเนี่ยก็มีได้ตั้งแต่ไข้สูง ไอเจ็บคอ น้ำมูก คัดจมูก ปวดเมื่อยตามตัว อาการอาจจะไม่แตกต่างจากไข้หวัดเลยค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีการรักษาค่ะอาจารย์รักษายังไงคะ
วิธีการรักษานะคะ ก็จะมีการทานยาฆ่าเชื้อ เป็นตัวยาฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ แล้วก็รักษาตามอาการค่ะ
สุดท้ายเลยค่ะอาจารย์วิธีการป้องกันไม่ให้เป็นโรคไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนค่ะ สามารถช่วยป้องกันได้ไหมคะ
อืม วิธีการป้องกันนะคะ ก็คือการดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนี่ยให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ร่วมกับการหลีกเลี่ยงเข้าไปในที่ชุมชนแออัดค่ะ สวมหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่ง ละอองฝอยจากการไอจามของผู้ป่วยค่ะ และในปัจจุบันนะคะ เราก็มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ซึ่งแนะนำว่าวัคซีนเนี่ยฉีดได้ในทุกช่วงวัยเลย แต่ว่าจะเน้นในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงค่ะ เช่น ผู้ป่วยสูงอายุ มีโรคประจำตัว โรคปอด โรคหัวใจ โรคตับ โรคไต หรือว่าผู้ป่วยที่ทานยากดภูมิ หรือมีภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้ข้อมูลหรือว่าสาระดีๆจากอาจารย์นะคะ เรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะ ในครั้งหน้าค่ะจะพบกับสาระด้านสุขภาพดีๆนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ